สวัสดีครับก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดช่วงนะครับ Basic ครับผมช่วง Basic นี้นะครับผมจะสอนนะครับ Basic เบื้องต้นนะครับของงานช่างนะครับเป็นแบบ basic แบบบ้านๆนะครับรับรองว่าเพื่อนๆนะครับลืมเรื่องทฤษฎีไปได้เลยนะครับเอาแบบว่าเราทำจริงเห็นผลจริงนะครับเป็นเทคนิคนะครับที่ผมใช้มาซึ่งจะรวบรวมนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับในการซ่อมบำรุงนะครับภายในบ้านง่ายๆนะครับผมโอเคครับวันนี้นะครับก็จะมาเปิดกับ อี พี หนึ่งนะครับกับตอนที่ชื่อว่าสว่านครับ
กด Subscriber ที่มือถือของท่าน พร้อมกับกดรูปกระดิ่งอีกหนึ่งทีนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับ โอเคครับ
ช่วงนี้นะครับสว่านนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับรบกวนติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยฮะไปเลยโอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสว่านในรูปแบบต่างๆนะครับและการใช้งานนะครับที่แตกต่างกันนะครับของสว่านแต่ละประเภทนะครับว่าตัวไหนนะครับเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับที่เราจะซื้อมาไว้นะครับประจำการไว้ที่บ้านของเรานะครับในงานซ่อมบำรุงครับก็ตัวแรกนะครับผมจะให้ดูก่อนนะครับเป็นครูบาอาจารย์ของผมเลยนะครับตัวนี้ครับผมใช้สว่านเป็นก็เจ้าตัวนี้แหละครับอายุน่าจะมากกว่ายี่สิบปีครับเก่ามากเลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นของพ่อผมเองนะครับจำไม่ได้นะครับว่าเริ่มจับตอนไหนแต่ว่าตอนเด็กๆก็เริ่มจับเริ่มเจาะนะครับเริ่มซนว่างั้นเถอะนะครับตัวนี้นะครับเป็นสว่านรุ่นโบราณเลยนะครับไม่มีสโลว์ด้วยนะครับก็คือกดปุ๊บหมุนเร็วเลย นะครับไม่มีสโลว์ได้นะครับแล้วก็ซ้ายขวาก็ไม่ได้ครับเอ่อจะมีตัวล็อกได้อย่างเดียวนะครับเมื่อก่อนนะครับสว่านตัวนี้คือสว่านตัวเดียวในบ้านเลยนะครับอ่าหลังจากแนะนำสว่านตัวแรกไปแล้วนะครับเรามาดูสว่านตัวต่อไปกันเลยนะครับของผมนี่แหละของผมหมดเลย <laughs> นะครับผมอ่ะสว่านตัวที่สองครับเป็นสว่านสว่านมือ นะครับความเร็วรอบค่อนข้างจะเนี่ย ค่อนข้างจะพอดีนะครับใช้งานได้อเนกประสงค์แล้วก็กระทัดรัดคล่องแคล่วนะครับเหมาะสำหรับเจาะรูเจาะยึดนะครับในรูที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับสังเกตนะครับช่างฝ้านะครับจะชอบมากเลยครับสว่านอย่างเงี้ยตัวเล็กๆนะครับต่อสายยาวๆนะครับแล้วขึ้นไปยิงฝ้ากันข้างบน จึ๊บจึ๊บจึ๊บเพราะมันเบามากนะครับถึงเวลาก็เหน็บไว้นะครับคาบดอกดำไว้นะครับ <laughs> ดอกยิงฝ้านะครับแล้วก็ยิงนะครับตัวนี้จะน้ำหนักเบานะครับรอบค่อนข้างดี นะครับระบบนะครับเป็นหัวจำปานี่หัวจำปาจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเหมือนเอ่อมีเฟืองนะครับแล้วก็ใช้ดอกจำปานะครับในการขันออกนะครับหรือถ้าในเทพๆแล้วก็จะกำเอานะครับบีบซ้ายขวาในการขันออกได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับใช้งานได้ทุกประเภทนะครับแต่รูค่อนข้างเล็กนี่ตรงหัวนะครับ ศูนย์จุดหก ถึง หกจุดห้า มิลลิเมตรครับได้แค่นี้ครับผมหัวนี้จับได้แค่นี้จริงๆนะครับแต่ในส่วนพวกเอ่อนี่ขนาดนี้นะครับหัวยิงน็อตหัวธนูนะครับหรือเอ่อดอก เจ ดี อย่างนี้ก็จับได้นะครับโอเคนะครับผ่านไปกับสว่านตัวแรกนะครับผมป่ะ มาดูสว่านตัวที่สองครับตัวนี้นี่เลยนะครับถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่างแบงค์ diy นะครับจะเห็นผมใช้เจ้าสว่านตัวเนี้ย ตั้งแต่ผมเริ่มเปิด channel มาใหม่ๆเลยนะครับค่อนข้างทนนะครับทนเพราะอะไรเพราะแบตมันใหญ่นะครับตัวนี้เป็นสว่านไร้สายนะครับสว่าน Wi-Fi <laughs> นะครับไม่มี Wi-Fi หรอกนะครับสว่านไร้สายนะครับสามารถชาร์จแบตนะครับถอดออกไปชาร์จได้นะครับลิเธียมไอออนนะครับเก้าโวลต์ใส่เข้าไปสามารถใช้ขันน็อตแทนไขควงได้นะครับเพราะว่าปรับความเร็วรอบได้ครับเห็นไหมฮะ ช้าเร็ว ช้าเร็วนะครับแล้วก็ปรับนี้ฮะปรับความฟิตนะครับจะมีระดับ นะครับปรับความฟิตก็คือว่ากันหัวน็อตขาดหรือวัสดุที่เราเจาะลงไปมันฉีกขาดนะครับถ้าเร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 าฟิตเกินไปอ่ะอย่างสมมติเนี่ยผมจับไว้อย่างงี้ครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมตัวนี้มันจะฟรีขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในระดับความฟิตที่เราตั้งไว้สมมุติเราไปขันพลาสติกนะครับเราเราไม่ต้องการให้มันแบบมันจมลงไปอ่ะบางทีเราเผลอเนาะถ้าเป็นแบบสว่านตัวแรงๆเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครเคยเจาะจะรู้นะครับเจาะปุ๊บแล้วแบบน็อตมันจมลงไปเลยหรืออ่ามันฉีกขาดนะครับเบ้าตัวเมียมันฉีกขาดครับตัวนี้ช่วยได้นะครับเห็นไหม มันปรับได้หลายระดับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าสี่ สี่มันก็จะฟิตแน่ มันก็จะดึงมือเราหน่อยนะครับมีสูงสุดที่ระดับแปดระดับเก้านี่คือล็อกเลยนะครับคือไม่ไปแล้วถ้านี่นี่ก็คือตีกลับเลยนะครับข้อดีนะครับข้อดีของสว่านไร้สายนะครับคือไร้สายครับ <laughs> สว่านไร้สายข้อดีก็คือไร้สายจริงๆนะครับเนี่ยไปเนี่ยถือไปตัวเดียวครับเดินไปตรงไหนก็ได้เลยรอบบ้านเลยนะครับจะขึ้นไปที่ไหนก็ได้นะครับแต่ข้อเสียนะครับก็คือหนึ่งรอบมันช้าครับรอบมันช้าเนี่ยเห็นไหม คือถ้าเจาะเหล็กหนาสักสองมิลขึ้นเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะครับเหนื่อยก็คือเราต้องออกแรงไงเราออกแรงกดแต่เจาะได้ครับเจาะได้แต่ค่อนข้างเหนื่อยมันจะสู้สว่านรอบจัดไม่ได้นะครับซึ่งสว่านรอบจัดอาจจะทำอะไรได้หลากหลายกว่านะครับอย่างเช่นเอาใส่ใบตัดนะครับไปตัดขวดนะครับอย่างที่ช่างแบงค์เคยทำไว้นะครับคลิปก่อนๆครับที่เอาไปตัดขวดอะไรเงี้ยได้นะครับในส่วนนั้นนะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับแต่ถ้าเหมาะที่สุดนะครับที่ผมชอบมากที่สุดก็คือการเอ่อเจาะเล็กๆน้อยๆครับพลาสติกเจาะยึดฝาผนังกับไม้นะครับแล้วก็ไปขันน็อตเนี่ยขันน็อตนี่คืองานหลักของตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะครับเห็นทุกคลิปเลยนะครับค่อนข้างทนนะครับผ่านไปนะครับกับเจ้าสว่านไร้สาย Wi-Fi ตัวนี้ <laughs> โอเคเราไปต่อกันเลยนะครับก็ไปเจอสว่านอเนกประสงค์อีกหนึ่งตัวนะครับผมคิดว่าเหมาะที่สุดแล้วแหละถ้าใครนะครับถ้าบ้านของท่านไหนนะครับยังไม่มีสว่านติดบ้านนะครับสว่านไฮบริดครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไฮบริดเนี่ยผมตั้งขึ้นมาเองแหละครับเพราะว่ามันเป็นลูกผสมนะครับระหว่างเจาะปูนนะครับก็คือการเจาะแบบกระแทกนะครับเจาะแบบกระแทกนะครับกับเจาะแบบธรรมดานะแบบก็คือหมุนธรรมดาเนี่ย เหมือนเจาะเหล็กธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะครับดูขนาดนะครับจะใหญ่กว่าสว่านตัวเล็กขึ้นมานะครับแล้วก็มีรูที่ใหญ่กว่านะครับ รูที่ใหญ่กว่าเนี่ยสเปคสามารถใส่ดอกได้ถึงสิบสามมิลลิเมตรเลยนะครับเนี่ยสเปคที่หัวจำปานะครับบอกไว้นะครับสิบสามมิลลิเมตรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความอเนกประสงค์นะครับอยู่ตรงไหนนะครับคือผมคิดว่าตัวเดียวเนี่ยจบนะครับทำได้ทุกอย่างเลยเจาะปูนก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะจะมี เจาะเหล็กเจาะปูนนะครับเนี่ย มันต้องไปเจาะให้ดูอะถึงจะรู้ <laughs> นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมให้ดูเฉยๆว่าอ่ะโอเคสามารถเจาะเหล็กได้นะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสว่านธรรมดาเจาะปูนไม่ได้ต้องมีสว่านเจาะปูนตั้งหากนะครับสว่านโรตารี่ต่างหากนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมจะเจาะให้ดูนะครับเป็นช่วง basic นี่แหละเจาะทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มีรายการรับสอนรับดอกสว่านนะครับโอเคตอนนี้ผมแนะนำสว่านก่อนนะครับก็คือตัวนี้อ่ะโอเคเหมาะสมนะครับกับงานทั่วไปนะครับหนึ่งความเร็วรอบได้นะครับไม่ใหญ่ไปนะครับไม่ใหญ่ไปคือพอดีมือว่างั้นเถอะแล้วก็เจาะเหล็กก็ได้นะครับปรับให้เจาะปูนก็ได้นะครับโอเคผ่านนะครับตัวนี้ต่อไปมาดูนะครับนี่เลยครับพี่ใหญ่ครับสว่านโรตารี่นะครับสว่านโรตารี่เนี่ยครับออกแบบมาเพื่อเจาะปูนนะครับโดยเฉพาะนะครับเจาะยึดน็อตเจาะหน้าต่างเจาะประตูเนี่ยยึดวงกบเข้ากับปูนเนี่ยครับตัวนี้เลยนะครับคือของเขาเลยนะครับซึ่งจะเป็นระบบโรตารี่นะครับสมชื่อเขานั่นแหละจะกระแทกตึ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 กนะครับแล้วดอกสว่านนะครับกับหัวนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สว่านปกตินะครับดอกสว่าน ก้นจะกลมนะฮะอย่างนี้ดอกเจาะปูนนะครับจะต้องหัวแบบนี้ครับนี่นะครับหัวเป็นเหมือนหัวปลาดุกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีร่องคายกากตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่เน้นการกระแทกนะครับกระแทกแล้วก็เอาเอ่อขี้ผงออกมานะครับด้านเกลียวนี้นะครับตัวนี้เป็นดอกของสว่านโรตารี่ครับเห็นไหมก้นจะไม่เหมือนกันนะครับก้นจะเป็นอ่าบ่าตัวล็อกตัวนี้นะครับแต่การเปลี่ยนดอกสว่านค่อนข้างง่ายนะครับกับสว่านโรตารี่ตัวนี้นะครับก็คือตูดดอกจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นมาตรฐานเลยนะครับเอาดอกกลมๆมาใส่ไม่ได้นะครับนี่นะฮะใส่ลงไปครับหมุนหาร่องเจอครับนี่ใส่เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับตัวนี้เป็นเสาเรดาร์นะครับเอาไว้วัดลึกแค่ไหนนะครับนี่ถ้าเราตั้งมาอยู่ในส่วนนี้นะครับเราก็จะเจาะลึกได้สูงสุดแค่นี้ครับนี่นี่ส่วนต่างนะครับก็คือตรงนี้ถึงปลายนะครับนี่คือส่วนต่างนะครับพอตัวนี้ชนกำแพงก็จบแล้วแหละเราใส่น็อตนะครับเวลานั้นเราวัดน็อตสมมุติเราจะใส่น็อตตัวนี้นี่เข้าไปนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละเราอยู่ที่เราตั้งด้วยนะครับผมโอเคครับเราก็มาว่ากันด้วยโหมดการทำงานต่างๆนะครับของเจ้าสว่านโรตารี่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ในโหมดเจาะปูนนะครับก็คือหันเจ้าตัวปรับนะครับมาด้านขีดเนี่ยนะฮะด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นโหมดเจาะปูนนะฟังจากเสียงนะครับ นะฮะเสียงมันจะตัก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 นะครับก็คือโรตารี่อ่ามันจะทำการกระแทกนะครับเจาะเหล็กนะครับเจาะธรรมดาก็ปรับขึ้นมานะครับนี่ปรับขึ้นมานะครับมันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเหมือนเลขศูนย์นะครับ เห็นไหมฮะเสียงจะนิ่มขึ้นนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้เจาะเหล็กได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับดอกสว่านนะครับบางที่ก็จะมีขายนะครับเป็นก้นอย่างนี้นะครับแล้วก็หัวเป็นหัวเจาะเหล็กนะครับไม่ใช่หัวเจาะปูนอย่างนี้นะ แต่นะครับสว่านตัวนี้มันมีแถมมานะครับก็คือเป็นหัวจำปาแบบมือจับนะครับไม่ใช่แบบเอ่อเอาดอกจำปาขันเอานะครับตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเลยมันจะคล้ายๆอารมณ์เดียวกับเอ่ออารมณ์เดียวกับสว่านไร้สายของเรานะครับใส่เข้าไปได้แล้วนะครับจับที่หัวนะครับคล้ายๆกับสว่านไร้สายของเรานะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะแกนจะหมุนออกนะครับแล้วเราก็ใส่ดอกสว่านที่เราจะเจาะเหล็กเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนเข้านะครับปรับ ถ้าเราหันหน้ามองไปทางด้านปลายสว่านนะครับ หมุนเข้านะครับ จะต้องหมุนมาทางขวามือ เท่านั้นนะครับ ถ้าหมุนไปทางซ้ายนี่เจาะยังไงก็เจาะไม่เข้าครับ ดอกสว่านคมขนาดไหนก็ช่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าสว่านประเภทไหนบ้างอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็พามาดูสว่านของผมนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สรุปเลยก็คือนี้นะครับเป็นสว่านไฮบริด นะครับ ค่อนข้างจะอเนกประสงค์ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นสว่านมือตัวเล็กธรรมดานะครับ แรงเบาได้ ส่วนตัวนี้เป็นสว่านตัวแรกของผมนะครับ ของพ่อผมครับ ตัวนี้เป็นมรดกตกทอดมาแล้วยังใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่มี slow อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมชอบมากเหมือนกัน เป็นสว่านมือ สว่านไร้สายใช้แบตนะครับ ข้อดีก็คือไร้สายนั่นแหละ แต่ข้อเสียก็คือรอบมันช้านะครับ นี่ มันได้แค่นี้เองแค่เก้าร้อยรอบนะครับต่อนาที โอเค สุดท้ายพี่ใหญ่ครับ สว่านโรตารี่ครับ ผมเอาไว้เจาะปูนงานหนักหน่อย โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับสว่านแต่ละตัวที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับเพื่อนๆต้องมีอยู่ในใจแล้วแหละสักหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ชอบสว่านตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคครับ ขอจบช่วง Basic อี พี หนึ่ง ไปก่อนนะครับ ผมก็จะทำ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับช่วง Basic นะครับ ก็คือแบบ Basic จริงๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใด skill สูงก็มาช่วยแนะนำเพื่อนๆที่ยังอ่า basic อยู่นะครับ ในคอมเมนต์ด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างแบงค์ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ รบกวนกดติดตามหรือกด Subscriber ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรนะครับ รบกวนกดติดตามและรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สว่านเพียบเลยนะครับ อันนี้ของผมเองนะครับ เดี๋ยวนี่แหละโต๊ะนี้แหละจะเป็นโต๊ะที่จะมาบอกเล่านะครับ ประสบการณ์นะครับ basic basic ให้กับเพื่อนๆครับ โอเคครับ สวัสดีครับ